สวัสดีครับต่อกันนะครับซ่อมตู้แช่นะครับ ออฟฟิศนะครับมีปัญหาวันนี้ก็เอาเคสวัดน้ำยามาเช็คนะครับ โอเคครับ ดูว่ามีปัญหา ตันหรือ รั่วในช่องฟิตนะครับ มันเป็นแบบฝังนะครับ แต่ตู้เขาบอกเพิ่งประกอบ แต่ท่อตรงนี้มันเป็นสนิมนะ จากที่ดู ถ้าฝังข้างในนี่ก็งานเข้านะครับรั่ว เตรียมเกจวัด R134A มานะครับแต่จะวัด R600a นะ ดูเรื่องน้ำยากัน โอเคน้ำยา เหลือประมาณ2 PSI เองนะครับ อย่างนี้ก็เป็นไปได้นะรั่วนะครับ เป็นไปได้ว่ารั่ว เราจะเสียบปลั๊กดูอีกทีก่อน ดูว่าดูดลงไหมนะครับก็ คอมเพรสเซอร์อาจจะไม่เสียนะครับอาการนี้ แต่ต้องมีเกจวัดน้ำยามาวัดเพราะว่าเรามีเชื่อม วาล์วสวิตช์ไว้อยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่มีก็ต้องเชื่อมอีก รอดูดูดนะครับ โอเคดูดได้นะครับ น้ำยาหายนะครับ โอเค ก็น่าจะรั่วที่ว่ามีกลิ่นเหม็น รั่วด้านในนะครับช่องโฟม นี่นะกลิ่นเหม็นไหม้อาจจะไม่ใช่ที่ สายไฟช็อตนะครับเป็นที่น้ำยารั่วซึมออกอยู่ด้านใน แล้วก็ออกมาจากโฟมตรงนี้ ไม่แน่ใจตรงไหนนะครับ สรุปนะพี่ ผมเอาเกจมาวัดแล้วนะ น้ำยามันไม่เหลือพี่มันรั่วนะ ใช่คอมไม่พังนะครับ คอมใหม่ที่เปลี่ยนไม่พัง ก็ที่เป็นไปได้นะครับ
แต่ที่มันกลิ่นเหม็นๆปะ
ไอ้ที่ว่า ใช่มันรั่วอยู่ด้านในเนี่ย ตัวนี้ต้องส่งบริษัทให้เขาจัดการนะ เนี่ย
โอ้
ให้เขารับประกันให้เพราะว่าไม่เกี่ยวกับคอมแล้วว่าแล้วทำไมคอมมันเสียเร็ว
แล้วตู้นี้คือซื้อจากที่ไหน
ไม่แน่ใจ ปกติน้ำยามันจะอยู่ที่เนี่ย30 ถึง 40 psi นะครับ
ค่ะ
ถ้ามันไม่รั่วนะ แล้วก็ test คอมว่าเดินไม่เดินเนี่ยตอนนี้มันอยู่ศูนย์อยู่นะครับ ถ้าผมเสียบปลั๊กนะครับ อ้าว นี่นะครับเปิดนะครับ เนี่ยมันจะดูดลงด้านล่างนะครับ <coughs> อันนี้ก็คือคอมเดินแล้ว ดูดน้ำยาได้แต่ว่าน้ำยามันไม่มี มันเลยเย็นหน่อยๆที่ว่าผมว่ามันเย็นอ่อยๆอะ
ค่ะ
ระบบน้ำยาก็คือมันรั่วนั่นแหละ โอเคนะ รั่ว 100% ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ